วงจรชีวิตของปูม้า ระยะที่ 1 ไข่ปูม้า ระยะที่ 2 ระยะซูเอี้ย ระยะที่ 3 ระยะเมกาโลปา ระยะที่ 4 ระยะปูม้าวัยอ่อน ระยะที่ 5 ระยะเหมือนปูม้าเต็มวัย ยังแคป ระยะที่ 6 ปูม้าเต็มวัยเจริญพันธุ์ ถ้าไม่รักบ้านเราแล้วใครจะรัก ถ้าไม่ดูแลบ้านเราแล้วใครจะทำ กลุ่มอนุรักษ์ฟื้นฟูสัตว์น้ำและทรัพยากรประมงชายฝั่งบ้านพังสาย ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2556 จากการรวมตัวกันของสมาชิกกลุ่มรุ่นแรกที่มีคณะกรรมการเพียงแค่ 7 คน จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการอนุรักษ์เป็นต้นมา กลุ่มอนุรักษ์ฟื้นฟูสัตว์น้ำและทรัพยากรประมงชายฝั่งบ้านพังสาย ปี 2559 ตั้งกฎกติกากลุ่มสมาชิกห้ามจับสัตว์น้ำ สร้างแหล่งหลบภัยให้สัตว์น้ำวัยอ่อน เป็นบ้านปลาเพิ่มทรัพยากรสัตว์น้ำ ศูนย์อนุรักษ์เพาะฟักลูกปูและสัตว์น้ำกลุ่มพังสาย ปี 2561 ผลที่เกิดมาจากความวิริยะอุตสาหะที่จะเพิ่มทรัพยากรสัตว์น้ำในทะเล ตลอดระยะเวลาหลายปี จนทำให้เกิดเป็นศูนย์อนุรักษ์แห่งการเรียนรู้นี้ขึ้น โดยมีเป้าหมายเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้และจิตสำนึกแห่งการอนุรักษ์ให้คงอยู่สืบไป กลุ่มหน่วยงานที่ช่วยเหลือ กรมประมงสนับสนุนการสร้างแนวเขตอนุรักษ์การจัดทำบ้านปลาและความรู้การเพาะฟักทรัพยากรสัตว์น้ำในเชิงวิชาการ รวมทั้งการช่วยส่งเสริมชาวบ้านตระหนักถึงการทำประมงแบบมีจิตสำนึก กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง สนับสนุนการรวมตัวเพื่อจัดตั้งกลุ่มอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง และเป็นพี่เลี้ยงแนะนำแนวทางในการฟื้นฟูทรัพยากรอย่างยั่งยืน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย สนับสนุนแนวคิดการออกแบบ ก่อสร้างและการรวบรวมองค์ความรู้การเพาะฟักทรัพยากรสัตว์น้ำให้เป็นรูปธรรม เพื่อนำไปถ่ายทอดขยายผลให้ประชาชนและผู้ที่สนใจ และบริษัท ปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม จำกัด มหาชน สนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างศูนย์และส่งเสริมให้เกิดการรวมกลุ่มอนุรักษ์เพื่อร่วมพัฒนาให้เกิดความยั่งยืน กลุ่มอนุรักษ์เพาะฟักลูกปูและสัตว์น้ำกลุ่มพังสาย แนวทางการดำเนินงาน 1. การสร้างที่อยู่อาศัยสัตว์น้ำเพื่อสร้างระบบนิเวศชายฝั่ง 2. การปล่อยสัตว์น้ำจากการเพาะฟักเพื่อเสริมเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรสัตว์น้ำชายฝั่ง 3. การจับสัตว์น้ำด้วยเครื่องมือประมงที่ถูกกฎหมาย 4. ผลผลิตสัตว์น้ำที่จับได้จากการทำกิจกรรมของกลุ่มภายใต้กฎกติกาของชุมชน สงขลาคือเมืองหลวงแห่งความมั่นคงและยั่งยืนด้านการประมง